ให้โชคดีมีสุขสนุกสนาน ทำการงานรุ่งโรจน์โสตถิผล ได้มีเป็นเช่นหวังไว้ในกมล ประสบผลภิญโญสุขทุกทิวา กว่า สิบแปด ปี ในตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านวังยาว และระยะเวลาอีก สี่ ปี เก้า เดือน กับอีก สิบแปด วัน ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังยาว จากข้าราชการครูสู่ผู้อำนวยการกับผู้ชายที่ชื่อว่า จรัญ อุ่นเรือน ผู้ซึ่งปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเท วิริยะอุตสาหะ อ่อนน้อมถ่อมตน มีความสามารถ เป็นกันเองกับเพื่อนร่วมงานและนักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน จนเป็นที่รักของทุกๆคน และในวันนี้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านวังยาวทุกคนรู้สึกใจหาย เสียดาย แต่เพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ พวกเราขอแสดงความยินดีจากใจอย่างสุดซึ้งในโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละว้าวังควาย ฝากไว้เพียงความทรงจำให้นึกถึงตลอดไปกับมิตรภาพอันแสนงดงามโรงเรียนบ้านวังยาวกับผู้อำนวยการจรัญ อุ่นเรือน
ก่อนจากกันขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสั ญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา